บ้านหลังนี้ผ่อนเดือนละ 2,500 บาทในราคา
650,000 บาทครับ
จัดไปครับผมเราไปดูกันนะครับ บ้านหลังนี้ที่ดินอยู่ที่ขนาดเท่าไหร่ครับพี่
66 ตารางวาครับ
ทุกคนนะครับ3ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องโถงมีห้องครัวภายใน
ใช่ครับ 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 แล้วมีหนึ่งห้องพระด้วยครับ
มี1ห้องพระด้วยนะครับผมบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับผมเมื่อกี้เรารีวิวไปนะครับขายทั้งหมด2ฝั่งเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับหลังนี้อายุบ้านกี่ปี
ประมาณ 9 ปี 9ถึง 10 ปีครับ
ประมาณ 9 ปีนะครับผมก็คือที่มันมาถึงตรงไหนยังไงบ้างครับตรงนู้นได้เลย
ใช่ครับ ถึงยาวถึงนู่นเลยครับ
โอเคครับผมนะครับแบบบ้านแบบนี้นะครับมาตามมาตรงนี้เข้ามาเสร็จปุ๊บนี่ครับน้ำท่วมไหมครับ9 ปี
ขนาดถึงยังหมอนบ้าน ไม่ ท่วมเลยครับ
ดูสีพื้นหรือว่าดูสีบ้านอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยบอกได้เลยว่าน้ำท่วมหรือไม่ท่วมเป็นอีกหนึ่งเทคนิคดูนะครับอันนี้คืออะไรครับ
ครับ ห้องพระครับ
ห้องพระทุกคนมีห้องพระด้วยนะฮะอันนี้เป็นห้องพระอีกหนึ่งห้องเลยครับเป็นห้องชิวๆอะไรไงก็ได้นะครับ
ครับผม
แล้วก็ถัดเข้ามาทุกคนนะครับเป็นห้องโล่งๆยาวๆแบบนี้กี่ห้องนอนนะครับ
3ห้องนอนครับ
มาเนื่องจากว่าที่แรกปล่อยให้คนเช่าแต่ว่าไม่อยากให้บ้านมันโทรม
ใช่ครับ
ก็เลยอยากให้เก็บไว้ดีกว่าทาสีนิดหน่อยผ่อนเดือนละ 2,500 บาททุกคนถูกมาก 650,000 ถูกมากถูก
เหล็กดัดพร้อม
เหล็กดัดพร้อมทุกอย่างนะครับตามมาอีกนี่ห้องน้ำนะครับห้องน้ำทาสีนิดหน่อยนะครับผมสุขชักโครกยังดีอยู่นะครับคุณอาจจะเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่นิดหน่อยนะครับผมงบ 5,000 กว่าบาทนี่ได้สบายๆเลยครับนี่อีกหนึ่งห้องนอนครับนี่อีกหนึ่งห้องนอนนะครับห้องนอนใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมหลังบ้านหมดแค่นี้หรือว่ามันมีหลังบ้านอีกครับหรือว่า
อันนี้ไฟเราไม่ได้เปิด มีหลังบ้านอีกหลังนึงครับ
มันยังได้อีกข้างในใช่ไหมครับ
ได้อีกครับ
ไปดูกันนะครับผมใครอยากได้บ้านนะครับผ่อนเดือนละ 2,500 บาทอยากได้ทักมาหาเลยนะครับผม 0994653354 SCG SCGL นะครับผม
อย่างนี้ก็ได้
อันนี้เขตเราอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับเขตเราอยู่นี่
เขตเราอยู่นี่เดินไปเรื่อยๆเลยครับทุกคนนี่เขตเรานะครับที่เราเดินไปผ่อนเดือนละ 2,500 บาทนะครับมันถูกมากนี่
ที่เรา ยาวถึงนู่นเลยครับถึงกำแพงเลยครับบ้านหลังนี้ด้วย
ครับในรีวิวแล้วนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับตามเข้ามานะครับผมมาข้างในเป็นยังไงกี่ห้องนอน
อันนี้มีห้องนอนเดียวครับห้องน้ำในตัวข้างบนก็เป็นห้องเก็บของทั่วไปเรา
ข้างบนอ่ะ อ๋อ
ไม่ได้อยู่
ได้สองหลังเลยทุกคน 2,500 ไอ้หลังนี้คุ้มกว่าเว้ยหลังนี้ก็ดีหลังนี้ก็ถูกครับผมคุ้มทั้งคู่นะครับ
ครับ ได้1แถม1ครับ
ได้1แถม1นะครับเอ้ย2แปลงเลยนะ 1แถม1
ครับผม
2แปลงเลยนะครับทุกคนจัดไปเลยครับผม 0994653354 ใครอยากได้บ้านอยู่ที่พระพุทธบาทสระบุรีนะครับ SCG SCGL ยังไงก็สามารถติดต่อมาหาพี่เอิร์ธได้เลยนะครับผมยินดีให้คำปรึกษาเรื่องบ้านและที่ดินนะครับหลังนี้นะครับคุณทำงานแล้วมีเงินเดือนนะครับคุณมาซื้อได้เลยนะครับโฉนดคุดแดงนะ
คุดแดงครับ
โฉนดคุดแดงนะครับพร้อมโอนนะครับลงทุนอะไรก็จัดไปได้เลยครับผมยินดีครับผมแล้วเจอกันครับ
ครับสวัสดีครับ